ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจุน gaming นะครับผมวันนี้อยู่กันใน Minecraft Building ใน Minecraft สอนสร้างนะครับผมซึ่งวันนี้จะมาสอนสร้างเครื่องปั๊ม exp ใน Minecraft ผมหรือเครื่องปั๊มเลเวลนั่นแหละ อุปกรณ์เราต้องมีก็คือบล็อกอะไรก็ได้นะครับผม สิบสาม บล็อก กระจก สิบเก้า สิบเก้า บล็อกนะครับผมแล้วก็ hopper ยี่สิบสอง อันนะครับผมแล้วก็ เตาเผา ห้า อัน piston สิบ อัน แล้วก็ piston เหนียว สี่ อัน จากนั้นก็ redstone ธรรมดา หก อัน แล้วก็ redstone torch สี่ อัน จากนั้นก็ repeater สอง อัน observer สอง อัน แล้วก็บล็อกทราย สอง อัน แล้วก็ ไม้ไผ่นะครับผม หนึ่ง อัน แล้วก็กระบองเพชรหนึ่งอัน แล้วก็ bone meal แล้วก็ดิน สอง อันนะครับผม แล้วก็คันโยกอีก สอง อัน ครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการสร้างก็มีเท่านี้แหละนะครับผม วิธีการสร้างนะครับผมอันดับแรกเราหาพื้นที่นะครับผม หาพื้นที่ จากนั้นก็วาง เป็นไกลเกิน วางเตาเผาไว้นะครับผม ห้า อันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับผม จากนั้นก็ วาง ไปหนึ่ง วาง เออ เขาเรียกว่านะ hopper นะครับผม ไปอย่างนี้เลย ปึ๊บ โอเค โอเคนะผม จากนั้นก็วางข้างบนตรงนี้นะครับผม วางให้มันชี้ลงนะผม ชี้ลงหาเตาเผา ครับ จากนั้นก็วางบล็อกขึ้นมาปึ๊บ โอเค ทุบตรงนี้ แล้วก็ ต่อมาเลยนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ส่วนตัวล่างก็ต่อเหมือนตัวบนทุกอย่างนะครับผม นี่ แล้วก็ต่อมาเลย จากนั้นก็ทุบบล็อกส่วนเกินออกไปนะครับผม โอเคนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เอา hopper ตัวแรกนะครับผมต่อมาอย่างนี้นะครับผม ต่อจากตัวแรกมาเลยนะครับผม หลังจากนั้นก็เว้นว่างช่องหนึ่งนะครับผม วาง redstone torch แป๊บหนึ่ง โอเค วาง redstone torch แบบนี้นะครับผม ในช่องหนึ่งยัง โอเค แบบนี้ จากนั้นก็วางข้างๆแบบนี้นะครับผม โอเค โอเค อ๋อ โทษครับ ผมวางผิด เราต้องวางให้มันติดตรงนี้เลยนะครับผม ติดเลย ปึ๊บ จากนั้นก็วางมันอย่างนี้มา นี่ทุบ แล้วก็วางบล็อกมาข้างๆนะครับผม แบบนี้ ส่วนบล็อกตรงนี้นะครับผม ให้เราวาง อ่า piston ธรรมดานะครับผม วางตรงนี้เลย ทั้งสองข้าง แล้วก็วางบล็อกปึ๊บ โอเค จากนั้นก็วาง piston ด้านบน ไม่ใช่ เอาพังหมดเลย นั้นก็วาง piston ด้านบนนะครับผม แบบนี้เลย พอ piston ด้านบนเสร็จตรงนี้ก็ให้วาง อ่า piston เหนียวนะครับผม ใน piston เหนียวอยู่ไหน วาง piston เหนียวนะครับผม แบบนี้ ปึ๊บ โอเค จากนั้นตรงนี้ให้วางเป็น บล็อกดินนะครับผม วางบล็อกดินมาแบบนี้นะครับผม ตรงนี้ก็ให้วางเป็นไม้ไผ่นะครับผม วางเข้าไปบล็อกนี้ นะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากนั้นก็วาง bone meal ให้มันโตนะครับผมโตบล็อกเดียวก็พอนะครับผม หลังจากนั้นตรงนี้ให้วางเป็น redstone นะครับผม วาง redstone แล้วก็วางบล็อก observer นะครับผมให้มันไอ้นี่ครับผมให้หน้ามันหันลงหา redstone นะครับผมจากนั้นก็วาง redstone ข้างบน และจากนั้นก็วาง piston ธรรมดานะครับผม piston ธรรมดา ผมก็วางค่อนข้างยาก โอเค วางหันแบบนี้นะครับผมส่วนตรงนี้ส่วนเรื่องวงจรอะไรต่างๆเนี่ยผมจะอธิบายใต้ไม่อธิบายอธิบายหลังคลิปนะครับผมท้ายคลิปนั่นแหละ ตรงนี้ก็วางคันโยกไปนะครับผม โอเคหลังจากนั้น ก็วาง redstone ตรงนี้นะครับผม ฮะมันก็จะทำงานแบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวขอปิดก่อนขอปิดก่อน ขอปิดก่อนนะครับผมเสียงมันดังเดี๋ยวผมจะอธิบาย ท้ายคลิปนะครับผมเรื่องวงจรตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนดูไปก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมต่อไปเราก็จะมาวางทำแคคตัสนะครับผม ซึ่งแต่ว่าไอตัวกระบองเพชรเนี่ยเราต้องยกสูงขึ้นมานะครับผม หนึ่งบล็อก นะครับผมแล้วจากนั้นก็ ทุกอย่างทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเป็นหนึ่งผมขอดูก่อน อันนี้ต้องต่อมาเพิ่มนะครับผมต่อมาเพิ่มหนึ่งอันนะครับผมไม่ให้มันติดกับวงจรนะ จากนั้นผมก็วางบล็อกขึ้นมาแบบนี้นะครับผมหนึ่งบล็อก ให้มันสูงขึ้นจากจากไอ้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็วางตรงนี้ ปึ๊บโอเค แต่ที่เหลือก็สร้างเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับผมจากนั้นก็เออมันติดกันไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค ผมขอขยับมาขวานะครับผม มันน่าจะติดกันเกินไป ปึ๊บ ปึ๊บโอเค สูงไปหรือเปล่า ประมาณนี้นะครับผมต้องขยับมาขวานะครับผมไม่งั้นวงจรมันจะติดกันนะครับผมถ้าใครที่ดูก็ทำตามผมเลยนะครับผมถ้าไม่ทำตามอาจจะไม่สำเร็จนะครับผม โอเคจากนั้นก็ตรงนี้ก็วางเหมือนเดิมทุกอย่างครับผมวางเหมือนในฟาร์มนั้นเลย นะครับผม ตรงนี้ก็ทำเหมือนกัน ปึ๊บโอเค ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันทุกอย่างเป็น ปึ๊บโอเค ถ้าใครเล่นเอาชีวิตรอดนะครับผมผมขอแนะนำให้มีเอ่อ scaffolding หรือว่าไอ้ตัวนั่นแหละตัวปีนนะครับผม มันจะง่ายต่อการสร้างนะครับผมมาสร้างแบบนี้มันจะยากหน่อย โอเคจากนั้นตรงนี้ก็ มาเป็น piston เหนียวเหมือนเดิมนะครับผมลูกสูบเหนียวแหละ นะครับผมไม่รู้มันเหมือนลูกสูบยังไง จากนั้นก็ตรงนี้ให้เป็นวางเป็นบล็อกทรายนะครับผม ปึ๊บโอ้ไม่ใช่ผิดผิดผมเอาทรายมาผิดแป๊บนึง ต้องเป็นทรายแบบทรายธรรมดานะครับผมทรายตกได้ นี่ต้องเป็นทรายนี้ โอเค มันอาจจะดูเบี้ยวๆหน่อยก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็ให้วาง observer นะครับผมขึ้นข้างบน วางอันนี้เข้าไป เป็นให้มันมืด โอเค นั้นตรงนี้ก็ให้วางอ่า บล็อกอันนี้ผมบล็อกแคคตัสนะครับผมวางเข้าไป โอเค ส่วนตรงนี้ก็วางเป็น อันนี้เหมือนเดิม ผมถ้าอันนี้มันโตปุ๊บเนี่ย มันก็จะเก็บเกี่ยวเลยนะครับผม เดี๋ยวขอลองทดลองก่อน โอเค คือว่ารู้สึกว่าผมจะสร้างเบี้ยวผมไม่เป็นไรแก้ได้นะครับผม เราก็แค่ต่อมาตรงนี้นะครับผม ต่อมา คือผมทำให้มันวงจรมันจะติดกันนะครับผม เราก็ต่ออันนี้ต้องเป็นสองบล็อก แต่ผมต่อผิดตั้งแต่อันนี้ ก็ไม่เป็นไรใช้งานได้เหมือนกันนะครับผม แต่สัดส่วนแหละจะผิดเพี้ยนหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม เนี่ยก็ทำตามผมเลยนะครับผม นี่คือเสร็จแล้วนะครับผม ที่เหลือก็เป็นการตกแต่งอย่างเดียวนะครับผม เข้าสู่การอธิบายวงจร เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมผมลืม อันแน่ ตรงนี้ก็ต้องเอาลงมานะครับผมแบบนี้ เพื่อที่จะใส่ทำเป็นตัวหยุดนะครับผม ตัวหยุดไม่ให้มันทำงาน นะครับผม นี่ก็ประมาณนี้เลย ก็เข้าสู่การอธิบายวงจรนะครับผม ซึ่ง ตัวนี้ตัวสำหรับตัวไม้ไผ่ตัวนี้จะเป็นตัวเชื้อเพลิงนะครับผม ซึ่งเชื้อเพลิงก็จะเข้าเตาด้านล่างใช่ไหม เอาฝนตก ไปเถอะเคลียร์ ซึ่งเชื้อเพลิงก็เข้าตัวด้านล่างก็ก็มันก็เป็นวงจรเดียวกับเออฟาร์มปั๊มไม่นั่นนะครับผม ฟาร์ม ไม่ไม่ใช่สิเครื่องเผาแร่อัตโนมัตินะครับผมในคลิปที่ผ่านๆมานะครับผม ก็จะต้อง copper จะต้องเข้าด้านข้างนะครับผมก็จะมาอย่างนี้ ครับผมเนี่ยก็จะเข้าแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับวงจรก็คือ เออ มันก็เป็นวงจรฟาร์มไม่ได้ฟาร์มแคคตัสฟาร์ม bamboo อัตโนมัตินะครับผม ก็คือ ไฟตรงนี้นะครับผมถ้าเราไม่ใช้อันนี้ต่อมาไฟนี้จะติด พอติดเสร็จมันก็จะยิงเข้าบล็อกตรงนี้นะครับผมบล็อกนี้ก็จ่ายไฟมาสู่บล็อกตรงนี้ ตรงนี้ก็จ่ายไฟขึ้นมาทำให้ตัวนี้มันดัน ดันเสร็จปุ๊บ piston ตรงนี้ก็ดันเหมือนกันนะครับผมมันจะดันทั้งคู่เลยนะครับผมว่าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับผม พอดันเสร็จไอ้ตัวนี้จะไปดึงดินมา ดึงดินมาเสร็จก็มาติดกับตัวนี้ แล้วพอตัวนี้ดึงดินเสร็จ แล้วมันก็มีไฟตรงนี้อยู่ ไอ้ตรงนี้ก็อยากได้ใช่ไหมครับผมพอดึงไปแล้วตรงนี้ก็อยากได้ มันก็จะพากันดึงไปดึงมาดึงไปดึงมานะครับผมไอ้ตัวนี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวดันนะครับผมตัวนี้ก็จะสังเกตว่า อันนี้โตยังวะ พอมาโตเสร็จปุ๊บก็ส่งไฟมาตัวนี้ตัวนี้ก็ดันออกไปนะครับผมอาจจะฟังงงๆหน่อยนะครับผมก็ กอคลิปกลับไปก็ได้ถ้าฟังไม่ทันนะผมผมพูดเร็วหน่อย ผมคือตัวนี้จะดันไปดันมาผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย นี่ครับ มันก็จะเป็นการดูนะครับผมมันก็จะเป็นการดันไปดันมาแบบนี้นะครับผม ก็ตัวนี้ก็อยากได้ตัวนี้ก็อยากได้ดันไปดันมาตัวนี้ก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ก็ประมาณนี้สามารถประยุกต์ได้หลายฟาร์มนะฟาร์มปั๊มไม้ไผ่อัตโนมัติก็ได้นะครับผมสำหรับเครื่องนี้ เครื่องนี้ก็วงจรทำงานแบบเดียวกันนะครับผมแค่เปลี่ยนไม้ไผ่เป็นกระบองเพชรเฉยๆนะครับผม ที่เหลือเป็นขั้นตอนการตกแต่งนะครับผมซึ่งการตกแต่งของผมก็จะใช้เป็นบล็อกกระจกนะครับผม โอเคนะครับผมซึ่งบล็อกกระจกเราก็จะมาใช้กั้นนะครับผม กั้นไม่ให้ item นี้หลุดออกไปนะครับผมมันก็จะได้เข้าแค่เตาอย่างเดียวนะครับผม นี่ก็วางกั้นไว้เลย นะครับผมจะวางยังไงก็ได้นะครับผม ตรงนี้ก็วางมา แต่ห้ามวางแบบนี้นะครับผม มันจะทำให้กระบองเพชรตายนะครับผม แล้วก็วางขึ้นมาข้างบนนิดนึงนะครับผม ตรงนี้ก็อุดไปเลย ก็ได้ผมอุดมาอุดมา ว่าไอตัว hopper ตรงนี้ไม่มีผลอะไรนะครับผม แล้วก็อุดไปเลย ส่วนฟาร์มนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็ต้องอุดเหมือนกัน แต่ผมขอ เดี๋ยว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 ทำไมไม่ค่อยเหมือนกันเลยวะ อ๋อ ไม่ อ๋อ ผมดูผิด ผมก็ประมาณนี้แหละ ถามว่าฟาร์มอาจจะดูงงๆ แต่ใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับผม คือผมอัด ผมอัดหลายคลิปติดต่อกันมากเลยนะครับผม มันก็เลยแบบว่าพูดอาจจะพูดไม่ชัดนะครับหนึ่งนะครับผม ก็ไม่มี ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ขอให้ทุกคนฟังเข้าใจก็ ก็พอนะครับผม ตรงนี้ก็ต่อมาอย่างนี้ ฝั่งนี้ก็ลงมา นี่เราก็ทุบออกหน่อย นี่ตรงนี้ก็เชื่อมมาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้จะโตขึ้นแค่บล็อกนี้นะครับผม มันจะไม่เป็นเกี่ยวอะไรกับบล็อกข้างบน นี่ฮะ สำหรับใครอยากตกแต่งก็แล้วแต่นะครับผม จะทำตามผมก็ได้นะครับผม โอเค ก็แล้วแต่ทุกคนเลย ส่วนตรงนี้เราไม่ทราบว่าอุดได้หรือเปล่า โอเค เราไม่อุดตรงนี้แล้วกันนะครับผม เราก็อุดแค่ตรงนี้พอ นะครับผม ก็ประมาณนี้เลย ซึ่งการอุดข้างบนไม่มีผลอะไรกับ hopper นะครับผม อุดได้เต็มที่ เฮ้ เดี๋ยวเราจะลองเปิดเครื่องใช้งานดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ทำไมทำไมไฟไม่ติดวะ อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้นะครับผม เราต้องถอดออกนะครับผม ห้ามมีอะไรติดกับ piston นะครับผม ทำไมยังไม่ดันนี่วะ ทำอะไรผิด ทำอะไรผิดวะ อ๋อ redstone ตรงนี้หาย โอเคนะครับผม ก็ดันแล้ว ผม ผมขอโทษนะครับผม ผมเผลอทุบออก โอเค ตรงนี้เราก็อุดแบบเดิมนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะดูงงๆหน่อยนะครับผม เพราะว่า <laughs> ว่าอัดหลายคลิปเกิน เออ มันก็เลยจะมึนๆ โอเค ก็ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็ข้างบนนี้อย่าไปอุดมันนะครับผม โอเค ตรงนี้ทุบ ตรงนี้อุดข้างบนแบบนี้นะครับผม เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค แล้วเรามาลองเปิดเครื่องใช้งานกัน นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ขอลดเสียงมาหนึ่ง โอเค ซึ่งไอเทมก็จะไม่กระเด็นออกนะผม ก็จะอยู่แค่ใน อ่า บล็อกกระจกนี้นะครับผม เพราะว่ามันโดนกั้นนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวฝนตกอีกแล้ว ครับผม มันก็ไม่เป็นไรเนี่ย ก็จะเผาแล้วนะครับผม ส่วนเลเวลจะได้ยังไงก็คือดึงอันนี้ออกมา ดึงไอเทมที่มันเผาออกมา เราก็จะได้ อ่า เราก็จะได้นะครับผม ได้เลเวลมานะครับผม แถมยังได้ผลผลิตด้วย ได้พวกไอ้นี่นะครับผม ส่วนเรื่องฟาร์มนี้ก็เราก็ค่อยไปสร้างแยกก็ได้ผม ไม่ต้องมาขนาดนี้ ว่าอันนี้สามารถไปทำฟาร์มไม้ไผ่ก็ได้นะผม สามารถทำฟาร์มแยกได้นะครับผม เต็มที่เลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ตรงนี้ขอ ขออุดอย่างนี้แล้วกัน ต้องอุดข้างบนมา โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะได้เลเวลยังไงเดี๋ยวผมขอ game mode นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยว่าได้เลเวลยังไง Survival นะครับผม เดี๋ยวก็ดึงมา นี่ ได้เลเวลมาฟรีๆ แถมยังได้ผงสีเขียวอีก แต่นี่ทิ้งก็ได้นะผมไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ ผมก็ประมาณนี้ ผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพิมพ์ไม่ติด ก็เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ